ท่านที่มีความเหมาะสมที่สุดนะครับ เหมาะสมที่สุดที่คณะกรรมการพิจารณาแล้วนะครับ ท่านคนนี้เป็นรองนายกนะครับ เป็นรองนายกชุดที่แล้วนะครับ ท่านคนนี้ชื่อนะครับ คุณมารุตเมฆลอยครับ ขอเสียงตบมือให้ท่านครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ผมจำได้ว่า วันที่ท่านชัชชาติชนะการเลือกตั้ง ทางผู้ว่ากทมที่ผ่านมานะครับ มีนักข่าวไปถามท่านว่าท่านรู้สึกยังไงที่ชนะ ถึงคะแนนเสียง หนึ่งจุดสาม ล้านเสียง ที่คะแนนที่ที่ที่ชนะมา ท่านชัชชาติตอบว่า หนึ่งจุดสาม ล้านเสียง นั้นไม่ใช่ว่าผมชนะ แต่ หนึ่งจุดสาม ล้านเสียงคือคำสั่ง ให้ผมไปทำงานเพื่อชาวกรุงเทพมหานคร อันนั้นคือสิ่งที่ท่านชัชชาติพูดนะครับ วันนี้เนี่ย ผม มารับช่วงของสมาคม ในในช่วงรูปแบบ ความพร้อม ในสิ่งที่ในรูปแบบที่ดีที่สุดที่ ที เอ็ม ที เอ จะมีได้ ผม grateful ผมขอบคุณเหลือเกินกับนายกสองคนก่อนหน้าผมนะครับ คุณอดุลวงศ์เสงี่ยมแน่นอนว่า คุณวสุเซนสมนะครับที่วันนี้ส่งมอบหน้าที่องค์กรแห่งนี้เนี่ยมาให้ผมในในเวลาที่มันจะดีกว่านี้เนี่ยคงยากแล้ว ผมอยากจะบอกว่า สิ่งที่ผมอยากจะพูดตรงนี้แล้วกันสั้นๆคงจะไม่มีอะไรมากมีอะไรสิ่งที่ต้องทำอีกเยอะที่ที่อยู่ในหัวที่อยู่ในข้างหน้าที่รออยู่ สิ่งแรกที่เป็นวาระเร่งด่วนที่ผมจะทำ คือการสร้างคณะกรรมการชุดใหม่ ที่ ที่เป็น Active Committee ที่แท้จริงที่ผมทำงานกับ คณะกรรมการชุดเก่าหลายๆคนที่ที่เราอยู่กันมาตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้หลายๆคนเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ละคนมีความสามารถขนาดไหนมี ใจให้สมาคมแค่ไหนต้องไม่ต้องสงสัย สิ่งที่ผมอยากจะได้จากกรรมการในชุดจากนี้เป็นต้นไปที่จะเกิดขึ้น ผมอยากได้คนที่มี ไม่ใช่แค่ความสามารถใจไม่ต้องไม่ต้องถามทุกคนมีอยู่แล้วแต่ผมอยากได้คนที่อีกองค์ประกอบสำคัญของความสำเร็จ คือเวลา ถ้าเรามีเวลาที่มากพอเราจะเอาชนะเราจะเราจะทำได้ทุกอย่างที่เราต้องการแต่แน่นอนผมเชื่อว่าทุกท่านไม่มีใครมีเวลาเยอะมากมายด้วยคือนักธุรกิจที่มีครอบครัวมีมีอาชีพของตัวเองที่ต้องดูแล คำว่าเวลาของผมเนี่ยผมจะติดต่อไปหาทุกๆคนส่วนตัวคนที่เป็นกรรมการชุดเดิมนะครับผมจะติดต่อไปหาผู้ท่านทุกๆคนแล้วผมอยากจะบอกว่าไปคุยกับท่านส่วนตัวว่าว่าใคร เราจะจะเราจะทำอะไรกันต่อไปใครพร้อมจะมาทำด้วยกันใครพร้อมที่จะลุยกันไปในในแง่มุมตรงไหนนำนำสมาคมแห่งนี้เนี่ยไปสู่อนาคตแบบไหนผมอยากจะสร้างองค์กรแห่งนี้เป็นองค์กรที่ ที่มีความหวังเป็นองค์กรที่ ใครก็อยากเข้ามาทำงานเป็นองค์กรที่ สร้าง positive difference ให้กับทุกๆที่ที่มันเข้าไปอยู่ด้วย ถ้าท่านเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือ สิ่งที่ท่านให้ความสำคัญ ท่านคิดว่าองค์กรองค์กรแบบนี้ที่สังคมมุสลิมของประเทศไทยจำเป็นต้องมีอยู่ ผมอยากเชิญท่านมาร่วมกัน ด้านนั้นรวมไปถึงกรรมการชุดใหม่ คนที่ไม่เคยมาร่วมงานกับสมาคมเลย บางคนเป็นเป็นสมาชิกใหม่ของสมาคมในวันนี้ด้วยซ้ำถ้าท่านได้ยินเสียงเหล่านี้ นี่คือเสียงเรียกร้องคือ calling จาก ที เอ็ม ที เอ วันนี้กรรมการชุดเดิมผมไม่เหลือใครแล้วนะครับ เหลือผมคนเดียวตรงนี้ แต่ว่าเรากำลังจะสร้างกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาด้วยกัน ผมไม่ได้ขออะไรมากไปกว่า สิ่งที่ความสามารถที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูตะอาลาให้กับพวกท่านมา บางคนเก่งเรื่องการวางแผน บางคนเก่งเรื่อง strategic planning บางคนเก่งเรื่องของการทำ production บางคนเก่งเรื่องทำ editing บางคนเก่งเรื่องการเขียน บางคนเก่งเรื่องการตลาด บางคนมี connection ดี บางคนติดต่อหน่วยงานราชการได้เยอะ เอาเอาข้อเอาข้อดี เอาจุดแข็งของพวกท่านเนี่ยมาช่วยเรา มาช่วยเรา นายก ทำอะไรไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีทีมงานที่ดีพอ เอ่อ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำพูดนี้ว่า with great with great comes great responsibility ซึ่งประโยคที่อยู่ในหนังดังเรื่อง Spider-Man มันมีความหมายว่า พลังอำนาจใหญ่ มาพร้อมกับ ความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่ง แต่นั่นคือ Spider-Man ครับเขามีพลังอำนาจมีมีมี super human power มีพลังอำนาจของเหนือมนุษย์ แต่สำหรับผมวันนี้เนี่ยผมรู้สึกถึง with great pressure comes great responsibility คือเอ่อความกดดันความคาดหวังจากคนแต่ผมไม่ได้กลัวครับ สอนผมหลายอย่าง ทุกๆปัญหาตั้งสติให้ดี แล้วมันจะมีทางแก้ แล้วผมรู้ว่าความยาก เอาชนะเออผมรู้ว่าผมรู้ว่าความอยาก ความอยากนะครับ เอาชนะความยากได้เสมอ ถ้าเราอยากมากพอ ถ้าเราอยากมากพอว่าเราอยากจะสร้างอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้น มันจะเอาชนะทุกความยากได้เสมอ ที่ผมอยากจะบอกสุดท้ายในวันนี้ก็คือ เป็นการเชิญชวนแล้วกัน ถ้าทุกท่านไม่เดินเข้ามา ถ้าท่านวันนี้ใครใครเห็นว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของกรรมการสมาคม กรรมการสมาคมมีประโยชน์อะไร ท่านจะเป็นคนแรกๆที่ได้รับรู้โอกาสหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในสมาคม ซึ่งจากว่า สู่วางไว้แล้วเนี่ย มันยังมีโอกาสอะไรอย่างทั้งในประเทศและต่างประเทศที่จะเข้ามาครับ โอกาสทางธุรกิจนะ ซึ่งจะมันจะ plug in กับสิ่งที่ทุกท่านเป็นเนี่ยได้เยอะมาก ถ้าใครพร้อมอยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกรรมการสมาคม และพอจะมีเวลาให้เรา และพร้อมจะหยิบยื่นความสามารถของบางส่วนของท่านเนี่ยมาเป็นมาช่วยเหลือให้กับ เราจะมีการประชุมประชุมกรรมการเนี่ยอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ซึ่งอาจจะเป็นออฟไลน์หรืออาจจะเป็นออนไลน์ก็แล้วแต่ เราขอให้มีการ ขอให้ท่านมาร่วมการประชุม นั่นคือในส่วนของกรรมการทั่วไปนะครับแต่ว่าคนที่จะเป็นฝ่ายบริหารสมาคมเป็นรองนายกเป็นทีมชูรอต่างๆจากนี้ไปเนี่ย ก็จะมี requirement ที่แตกต่างกันออกไปที่ผมก็คงจะวางออกมาหลังจากนี้จะสื่อสารกับทุกท่านเพิ่มไปจากนี้เป็นต้นไป อยากจะขอเชิญชวนวันนี้เข้ามาหาผมส่วนตัวก็ได้มาบอกผมว่าท่านอยากจะมาเป็นกรรมการสมาคม หรือถ้าท่านไม่สะดวกมาหาบอกผมบอกใครก็ได้ครับที่เป็นทีมงานของสมาคมบอกนิมาลีบอกพี่วสุบอก ใครก็ได้ที่ท่านเห็นเอ่อเป็นทีมงานสมาคมบอกชูรอก็ได้ให้เราได้รู้ว่าท่านมีใจแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราอาจจะติดต่อไปหรือเราจะพูดคุยกันอย่างนี้เป็นคำเรียกร้องจากผมแล้วกันสุดท้ายผมอยากจะบอกว่า ผมอยากจะบอกว่า ถ้าคุณไปคนเดียว ถ้าคุณไปคนเดียวเนี่ยคุณอาจจะไปได้ไว แต่ถ้าเราจะเดินไปให้ไกล เราต้องไปด้วยกันนะครับไปด้วยกันไปได้ไกล ที เอ็ม ที เอ ขอบคุณมากครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับผมให้กับคุณมรุตเมฆลอยนะครับผมนายกสมาคมนักธุรกิจการค้าไทยมุสลิมนะครับผมในวาระนี้นะครับคุณวิและแสดงความยินดีด้วยนะครับโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณวสุเซนสมนะครับผมท่านอดีตนายก